สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลกับทางด้านผู้นำอย่างเบนจามินเนทันยาฮูนะครับมีการรายงานข่าวว่าทางด้านโยฮาฟ กาแลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนั้นกล่าวว่าอนาคตของฉนวนกาซาต้องเป็นการบริหารจัดการที่ไม่ใช่การอยู่ภายใต้กองทัพของอิสราเอลและอิสราเอลต้องไม่ใช่ผู้ที่กำหนดกฎระเบียบและการปกครองของประชาชนในฉนวนกาซารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลกล่าวด้วยว่าเรื่องนี้ได้มีการหารือกับทุกฝ่ายตั้งแต่สงครามในฉนวนกาซาปะทุขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามความเห็นนี้กลับยังไม่ได้รับการตอบสนองอย่างจริงจังจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นในรัฐบาลรวมถึงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับโยฮับกาเลนเน้นย้ำนะครับว่าผู้ที่จะมาปกครองฉนวนกาซาต่อจากนี้ต้องไม่ใช่กลุ่มฮามาสและขอให้เนทันยาฮูนั้นประกาศเรื่องนี้อย่างจริงจัง ต่อจากนั้นไม่นานทำเนียบนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการหารือเกี่ยวกับอนาคตของฉนวนกาซาว่าใครจะเป็นผู้บริหารจัดการหลังสงครามยุติเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ตราบใดก็ตามที่กลุ่มฮามาสนั้นยังคงมีอิทธิพลและปกครองฉนวนกาซาและเน้นย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของอิสราเอลในการทำสงครามครั้งนี้คือการกวาดล้างกลุ่มฮามาสให้สิ้นซาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับนั่นก็กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวเพราะขณะนี้อิสราเอลนั้นกำลังเผชิญแรงกดดันจากภายนอกเรื่องการปฏิบัติการจู่โจมราฟาพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งอาจทำให้ชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นเพิ่มขึ้นอีกหลายแสนคนล่าสุดนั้นภายในคณะรัฐมนตรีสงครามกลับดูเหมือนมีปัญหาและมีสัญญาณความไม่ลงรอยกันระหว่างทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างโยฮาฟ กาแลน กาแลนนั้นแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผยต่อความล้มเหลวของรัฐบาลในการตอบคำถามเกี่ยวกับแผนหลังสงครามสำหรับฉนวนกาซาความไม่ลงรอยตรงนี้เองปรากฏต่อสาธารณะอันหาได้ยากโยฮาฟ กาแลนนั้นเรียกร้องให้เนทันยาฮูประกาศต่อสาธารณะว่าอิสราเอลนั้นไม่มีแผนที่จะเข้าไปควบคุมการปกครองทั้งทางพลเรือนและทางทหารในฉนวนกาซาและจัดทำแผนหลังสงครามโดยบอกจากหนักแน่นว่าเขาต่อต้านการปกครองของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์ รัฐมนตรีกลาโหมก็ยังบอกนะครับว่าเรื่องของความสงบสุขหลังเหตุการณ์ฮามาสจะบรรลุผลได้ต่อเมื่อหน่วยงานของปาเลสไตน์เข้าควบคุมฉนวนกาซาพร้อมกับการสนับสนุนจากต่างประเทศเพื่อสร้างทางเลือกในการปกครองนอกเหนือจากการปกครองของฮามาสเขาบอกด้วยว่าตัวเองนั้นเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูตัดสินใจและต้องประกาศว่าอิสราเอลนั้นจะไม่สถาปนาการปกครองทางทหารในฉนวนกาซาและให้ระบบการปกครองของทางเลือกเข้ามาปกครองฉนวนกาซาแทนกลุ่มฮามาสทันทีนั่นก็คือหมายความว่าทางด้านโยฮาฟ กาแลนนั้นไม่ต้องการที่จะนำทหารนั้นเข้าไปปกครองในส่วนของฉนวนกาซาตามความคิดของเนทันยาฮูนะครับแล้วก็คัดค้านเรื่องนี้แต่เหมือนว่าเนทันยาฮูนั้นก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับสิ่งที่โยฮาฟ กาแลนนั้นประกาศนะครับแล้วก็ถึงวันนี้แม้ว่าตะวันตกพยายามที่จะกดดันทางด้านเนทันยาฮูให้มีการประกาศแผนว่าหลังสถานการณ์การสู้รบจบสิ้นแล้วนั้นเนี่ยสถานการณ์ในกาซาจะเป็นอย่างไรก็เหมือนเนทันยาฮูนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมประกาศสักทีหนึ่งหรือว่าความต้องการของเนทันยาฮูนั้นคือการเข้าไป ปกครองฉนวนกาซาแบบเต็มรูปแบบทั้งทางพลเรือนและทางทหารใช่หรือไม่อย่างไร ซึ่งทำให้โยฮาฟกาแลนนั้นไม่ค่อยพอใจผู้นำของประเทศเท่าไหร่นัก นี่ก็เป็นความน่าสนใจนะครับกับการขัดแย้งกันระหว่างทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลกับผู้นำอิสราเอลณเวลานี้ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ